เริ่มเริ่มลูกเริ่มเอาเริ่มตัวนี้ก่อน
กอไก่เล่า วัวของเรา ไว้ตัวหน้า เดินจริงดัง ดังหวา
อุ้ยอุ้ยมันจะ
ใจ จ้า
นี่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 
ดังจะดี จริงดีดังเจ้าไม่หนี
โช อ่ะโชโชอ่ะให้จบอ่ะให้จบ
จับตี
จอกระเจอ
จับ
ยอผู้หญิง ตอจดา ตอปะตากอ่าน สอฐาน
ตองเปา
ทอวังมุนโทหน้าขาวอ่านพ่อปุ
เต้า
เดินพ่อปุเต้า
ยัง
นอนเนน
นายมอง
ดอเด็ก
มัน
ดอเด็ก
เต่า
ต้องนิมนต์นี่เต่า นี่เต่า เต่าอะไรลูก
นี่คือ
เต่าหลังตุง ถุง
ตรงแบบกัน
นี่พอตาหาร
กัน ตังยัง
นี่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 
หนู
นี่เนี่ย
เราต้องไปตามมันเร็วๆ
หนู ก็ไก่
มา
บอใบไม้
ไม่ ก็ตึง
ปอปลา มันปวดขี้
จำ
ตอบ
ต้องดัง
ดังๆสิลูก ฝอฝาอันนี้ฝอฝา ลูกกูปวดขี้
แรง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 
อ่างเด้อลูกอ่ะฝอฝาทนทานร้องดังๆลูกร้องดังๆ พอพานวางตั้ง
อาจัง
ฟอฟัน
โอ้ย
ว่ามัน
พอ
อาจัง
สำเภากลางใบโอ้เบาๆเบาๆมอม้า
หมา จักจักใหญ่
อันนี้
แต่เราแต่ตามมัน
รอเรือ
ดูเรือ
เรือพายไป
เรือ
ลอลิง
หนึ่ง
ลอลิงอะไร
ลูลูลิงเก้า
ว่าแหวน
แดง
วงยา
ลงยา
สอสารา
ตา
เงียบ
อุ้ยอ้อมเราจริงๆ